สวัสดีครับ วันนี้นะผมเซลล์ฟลุ้คจากธนาเดชออโต้นะครับผม วันนี้นะผมจะพามาชมนะครับผม Toyota Hilux Revo นะครับผม สองพันสิบแปด นะครับผม คันนี้ผมเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ หก สปีดนะครับผมสำหรับคันนี้ผมราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับลูกค้าเครดิตดีออกรถกับธนาเดชออโต้นะครับผมศูนย์บาทนะครับผมเดี๋ยวไปชมรอบคันกันเลยนะครับผมว่าสำหรับ Revo สองพันสิบแปด คันนี้ผมเรามีของแถมอะไรให้พี่บ้างนะครับผมไปชมกันเลยครับนี่ครับคู่หน้าแม็กคู่หน้าจะเป็นแม็กเวลขอบสิบแปดนะผมแม็กใหม่ยางใหม่นะครับผมเป็นแม็กใหม่ยางใหม่คู่หน้าเลยนะครับผม คันนี้ป้ายยังอยู่นะครับผมป้ายแม็กยังอยู่เลยนะผมยังไม่ได้ดึงออกเลยนะครับ ส่วนล้อหลังนะผมจะเป็น ล้อกระทะผ่าขอบสิบสี่นะครับผมยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ทู นะครับผมยางสำหรับสายบรรทุกโดยเฉพาะนะพี่นะคันนี้ผมแนะนำเลยนะผมรถสวยมากๆนะครับผม ตู้นะครับผมความสูงสองเมตรสิบนะครับผมเป็นตู้ใหม่นะพี่เราต้องบอกก่อนว่าธนาเดชออโต้ของเรานะผมไม่มีตู้มือสองแน่นอนครับผมตู้เราตีให้ใหม่คันต่อคันนะครับผม ตีให้ใหม่คันต่อคันนะครับผม แม็กไลเนอร์ก็เป็นแม็กไลเนอร์เดิมจากโรงงานพี่แม็กไลเนอร์สวยๆเลยนะผมชมได้เลยนะครับพี่ ส่วนตัวตู้นะครับผมไม่ต้องกลัวว่าเอาไปวิ่งร่วมนะครับผมข้าวของจะเสียหายนะผมเพราะว่าเราตีไม้อัดให้แล้วนะครับผมเรียบร้อยนะพี่ตีไม้อัดให้เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องห่วงเลยนะผมว่าของจะชำรุดเสียหายหรือเปล่านะครับผม นี่ครับผมส่วนด้านหลังนะครับผม เราก็จะแถมเป็นค้ำหลบป้ายทะเบียนนะครับผมแถมเป็นค้ำหลบป้ายทะเบียนนะครับ หรือพี่ท่านไหนนะผมอยากได้เป็นกันชนหลังนะผมก็สามารถแจ้งกับทางผมได้เลยนะผม สามารถแจ้งกับทางผมได้เลยว่าอยากได้เป็นกันชนหลังนะครับผม ทางเราก็แถมฟรีเช่นกันนะครับผม ตู้ความสูงสองเมตรสิบนะผมตามมาตรฐานเลยนะครับผมตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูด้านห้องโดยสารกันบ้างนะครับผมว่าห้องโดยสารเป็นยังไงบ้างนะผมสำหรับคันนี้นะครับผม นี่นะผมคันนี้นะผมเป็นเบาะหนังสีดำนะพี่นะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับผม คันนี้เป็นตัวหกสปีดนะพี่นะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ หก สปีดนะผมวิทยุนะผมรองรับแผ่นซีดี เอ็ม พี สาม เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี แล้วก็บลูทูธนะครับผม เลขไมล์คันนี้นะครับผมแค่ ห้าหมื่นสี่พัน เท่านั้นนะผมเลขไมล์แค่ ห้าหมื่นสี่พัน เท่านี้เท่านั้นนะครับผมและที่สำคัญนะผมตัวนี้นะผมเป็น สองจุดสี่ เจ ไฟฟ้านะครับพี่คันนี้เป็นไฟฟ้าแท้ๆจากโรงงานนะครับผม นี่ครับผมเป็นไฟฟ้าเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผม ห้องโดยสาร แอร์แบ็กเป็นแอร์แบ็กคู่นะครับผม ห้องโดยสารสีดำนะผมดูแลรักษาง่ายนะครับพี่สำหรับคันนี้นะครับผม เราไปชมทางด้านห้องเครื่องกันบ้างนะครับผมว่าห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างนะครับผม นี่นะครับพี่ด้านห้องเครื่องนะครับผมคันนี้จะได้เป็นเบรก เอ บี เอส ด้วยนะครับผมถ้าเกิดเป็น Revo นะพี่นะ เป็นเบรก เอ บี เอส ด้วยนะครับผม คันนี้ผมเป็นคานเดิมนะครับพี่นะคานเดิมแผ่นเพจเดิมไม่มีบุบไม่มีบี้แน่นอนนะผมฝากระโปรงก็ฝากระโปรงเดิมนะครับผมน็อตไม่ได้ขยับนะพี่นะ สีแต้มจากโรงงานอยู่ครบนะครับผม ทุกจุดนะพี่นะสีห้องเครื่อง อาจจะไม่เหมือนสีข้างนอกเพราะว่าห้องเครื่องโดนความร้อนนะครับผมสีอาจจะจืดไปบ้างนะครับผม มีแล้วนะครับพี่นี่นะฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับผมรถเรารับประกันนะครับผม คันนี้นะครับผมย้ำอีกรอบนะพี่นะ Toyota Hilux Revo นะครับผมปี สองพันสิบแปด นะครับผมเลขไมล์ ห้าหมื่นสี่พัน เท่านั้นนะผมสำหรับคันนี้นะครับผมราคานะผม สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะผมลูกค้าเครดิตดีนะผมออกรถธนาเดชออโต้ ศูนย์บาทนะครับพี่นะแล้วก็โปรโมชั่นของเรานะผมในแต่ละเดือนจะไม่เหมือนกันนะพี่นะ โปรโมชั่นของเรานะผมประจำเดือนนี้นะผม จะมีนะผมเป็นของแถมนะผมชุดแต่งมูลค่า หกหมื่น บาทนะครับผม ขับรถฟรี เก้าสิบ วันสำหรับลูกค้าตรงเงื่อนไขธนาคารนะผมออกรถธนาเดชออโต้สำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับผมศูนย์บาทตู้ใหม่ลงเล่มไม่พร้อมวิ่งงานนะผมฟรีค้ำหลบป้ายทะเบียนใหม่นะครับผมหรือพี่ท่านใดอยากได้เป็นกันชนหลังก็สามารถแจ้งกับทางผมได้เลยนะครับผม ฟรีนะผมรับประกันเครื่องเกียร์นะผมหนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับผมฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีทุกค่าดำเนินการนะผมทำลูกค้าต่างจังหวัดนะผมทำสัญญาให้ถึงหน้าบ้านฟรีเช่นกันนะครับผม วันรับรถนะครับผมฟรีน้ำมันเต็มถังฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผมฟรีบัตร จี พี เอส ดูแลแม่นยำฉุกเฉินอีกหนึ่งปีนะครับผมกรณีที่รถเสียรถพังสตาร์ทไม่ติดนะครับผมข้างทางนะครับพี่ก็สามารถโทรเข้าบัตร จี พี เอส ตัวนี้นะครับผมเราจะมีรถสไลด์ไปรับพี่ถึงหน้าถึงที่เลยนะครับผม ฟรีถุงผ้าลดโลกร้อนนะครับผมฟรีแอลกอฮอล์แบบพกพาฟรีหน้ากากอนามัยนะครับผมและนอกจากทำสัญญาถึงหน้าบ้านแล้วนะครับผมธนาเดชออโต้ของเรานะครับผมยังจัดส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านด้วยนะครับผม ย้ำอีกรอบนะผมคันนี้ผม Toyota Hilux Revo ครับผมปี สองพันสิบแปด นะครับผมราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะพี่นะ ครับสำหรับคันนี้ผมเลขไมล์แค่ ห้าหมื่นสี่พัน เท่านั้นผมเลขไมล์น้อยมากๆนะผมรถก็เป็นรถใหม่นะพี่นะพี่ท่านใดสนใจนะผมสามารถนะผมบันทึกเบอร์ผมนะครับผมลงรายชื่อโทรศัพท์นะครับผมหรือจะโทรเบอร์มาก็ได้นะผม ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สอง สาม เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง นะครับผมผมสามารถนะผมพาพี่นะผมชมช่วงล่างสตาร์ทเครื่องเหยียบคันเร่งนะครับผม หรือพี่ท่านใดอยากมาชมรถด้วยตัวเองนะครับผมก็สามารถติดต่อผมมาได้นะครับผมวันนี้นะครับผมเซลฟุกนะครับผมจากธนาเดชออโต้นะผมขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ